Hyundai R หกสิบ รุ่น เจ็ด สภาพดีเก่าญี่ปุ่น มีใบอินวอยไม่เคยใช้ในไทย พร้อมใบแจ้งจำหน่ายจดทะเบียน เครื่องยันม่าดีเซลสี่สูบ แรงดี ปั๊มดี ทำงานเร็ว เทียบเท่า pc หกสิบ ปั๊มนิ้วคอนโทรลสั้น เก็บงานเรียบร้อย สภาพพร้อมใช้งาน สภาพสวยเดิมๆหายากค่ะ ราคาไม่แพงต่อรองได้ค่ะ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 แปด ห้า แปด แปด แวะมาดูรถได้ ร้านตั้งอยู่ที่บางเสาธงสมุทรปราการ มีโลเคชั่นใน description ด้านล่าง ฝากกดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดรถราคาถูกที่เข้ามาใหม่นะคะ